สี่ประตูออโต้กับส่วนลดจุกๆจากหน้าป้ายเลยจ้ะทุกคนค่ะคันนี้นะคะ Revo Double Cab สองจุดสี่ Entry Z Edition ใหม่ ยี่สิบ ตัวรถจะได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคนค่ะจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับเลขไมล์ สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรค่ะ กับ สี่ ประตูออโต้แบรนด์ Revo พร้อมกับแม็กใหม่สี่ล้อแบบนี้ค่ะทุกคน วันนี้ข้างในนะคะ เปลี่ยนเบาะหนังให้ใหม่ยกชุดแล้วเป็นเบาะหนังสีเดียวกับ Fortuner เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้นะคะ สี่ ประตูออโต้แนะนำคันนี้มากๆเลย หน้าป้ายขายอยู่ ห้าแสน กว่าค่ะ ใครมาจากคลิปนี้เนี่ยเอาไปเลยส่วนลดพิเศษเหลือ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นจ้ะ และที่สำคัญนะทุกคนนะ ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อสัญญา ได้ขับ สี่ ประตูออโต้แบบนี้ค่ะ ถ้าตัวสูงมันจะจ่ายค่าภาษีแพงไป มันจะออกยากออกลำบากผ่อนแพงไปอะไรไป แค่นี้ก็พอแล้วค่ะทุกคนค่ะ สามารถขนของได้เหมือนกันค่ะ ที่สำคัญผู้ใหญ่ขึ้นลงได้สะดวกสบายด้วย ใครอยากได้คันนี้นะคะ ทักข้อความมาได้เลยนะ สี่ ประตูออโต้พร้อมแม็กใหม่เลขไมล์ สองหมื่น ปียี่สิบเอ็ด ผ่อน เจ็ดพัน ตลอดสัญญาเท่านั้น ใครสนใจทักมาเลยค่ะ